น้องชาย
บ่นอะไรอีกอะ
น้องชายครับ ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
ไม่ได้ทำอะไรครับพี่
จะไปไหน
ไปเที่ยวครับ
ไม่หมายถึงจะน่ารักไปไหนนี่ โอ้ยไก่โดนชน หมอจะไปไหนครับ
หนูไม่รู้หนูหลงทาง
ไม่ ไอ จะไปไหนนี่หมายถึงไงจะน่ารักไปไหน
อยู่ไม่ได้แล้วไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะไปไหนครับเนี่ย
จะไปงานแต่งครับ
ไม่ ทำไมไหนนี่หมายถึง ไอ้จะน่ารักไปไหนครับเนี่ย
โอ้
ที่แสนสวยงาม ไว้ทำไม
เอาจริงๆว่าถึงพี่จะอยู่ในดิสต่อไอ้หวานนะมันก็ไม่ได้อยู่กับพี่หรอกเพราะมันไปเล่นเกมกับพี่มันในใน Discord พี่ก็เออช่างแม่งไม่พี่ไม่พี่ไม่แคร์ละเหนื่อย
ใช่สิ เรามันไม่สำคัญสำหรับเขาไง
ครับใช่ครับถูก
ช่างซีนอยู่
ว่าไงครับว่าไงสวัสดีครับว่าไงครับว่าไง
หิวไหมคะ I miss you
I miss you จะไปไหน
สวัสดีครับ
อยู่นี่แหละ
อ๋อ ไอหมายถึงเนี่ยจะน่ารักไปไหน
หนอนนี่หว่าเฮ้ยไม่ใช่ ก่อนแล้วหรอก่อนก่อนแล้วหรอใส่จัดเลย